คุรุปชายาจาริยะคุณังหังวันทามิขอรัตนาบารมีพระองค์พ่อพรหมธาดาพ่อพิฆเนศและเทพทุกองค์ พระโพธิสัตว์กสิติคันติจังอวง พระโพธิสัตว์อวโลกเตศวรเจ้าแม่กวนอิม พ่อปู่ฤาษีสมิงไพรและคุรุอากง ประสิทธิมหาประสิทธิ ประสิทธิ์ประสาทประทานุญาตในการประกอบพิธีไหว้มหาสักการะบูชาบวงสรวง องค์พ่อศิวะมหาเทพ พระแม่อุมามหาเทวี อาองค์พ่ออาพิฆเนศคณปติและองค์พ่อขันธกุมาร ครอบครัวสันติในวันนี้ ขอให้
ต้องขันธกุมารก่อนนะ
องค์พ่อขันธกุมาร และองค์พ่อพิฆเนศคณปติ ขอให้การประกอบพิธีกรรมจงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญ